มันไม่มีใครบอกว่าเราควรจะเริ่มจากจุดไหนเพราะว่าคือต่างบริบทการเริ่มอ่ะมันก็ต่างกัน
เล่าสนุกพุธสนั่น
เริ่มจากตอนมีพี่ที่ทำงานสืบสานนะคะเข้ามาชวนพ่อกับแม่เนาะตอนประมาณปี50ว่าเนี่ยจะมีโครงการทำงานกับเด็กเยาวชนก็เขาก็ลองชวนดูว่าเราสนใจไหมเพราะมีเครือข่ายภาคกลางอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อกับแม่ก็ลองดูปีนั้นเป็นปีแรกที่เริ่มทำกิจกรรมกับเด็กเยาวชนแต่ว่าเริ่มจากเด็กม.ปลายอะค่ะทีนี้พอพี่ๆเขาได้มาเข้าค่ายแล้วเราใช้เหมือนใช้สิทธิ์เป็นลูกพ่อกับแม่เนาะก็เลยแอบขอเขาเข้าด้วยเพราะพี่ก็เข้าสนุก ก็ค่ายนั้นก็เลยทำกิจกรรมแบบไปลงพื้นที่ทำแผนที่เดินดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนให้เรียนรู้ชุมชนแล้วพี่เขาเลยถามว่าถ้าอยากจะมีกลุ่มเยาวชนในตำบลที่ทำงานเรื่องสืบสานวัฒนธรรมอยากให้ชื่ออะไรเนาะเขาก็เลยตั้งในค่ายนั้นเลยว่าเป็น เมล็ดข้าวเปลือกไทยเบิ้งก็ความหมายรวมๆก็คือเป็นเมล็ดข้าวเม็ดนึงที่มันอยู่ในดินดีน้ำดีเนาะที่สมบูรณ์ก็สามารถเติบโตเป็นต้นข้าวออกรวงแล้วก็เหมือนพวกเราที่ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆได้เรียนรู้ได้ซึมซับสิ่งดีๆก็สามารถไปเผยแพร่วัฒนธรรมหรือว่าเรื่องดีๆให้กับคนอื่นได้ค่ะ คือตั้งแต่เด็กๆพ่อเวลาพ่อไปประชุมหรือว่าพาคนแก่ไปงานไหนพี่ก็จะไปเลย แล้วก็เราไม่ได้เป็นเด็กที่รักเรียนไม่รักเรียนแหละแต่ว่าไม่ได้แบบขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเวลามีกิจกรรมเราก็จะออกมาแล้วก็เลยเห็นว่าจริงๆบรรยากาศการเรียนรู้ข้างนอกมันเป็นอีกแบบนึงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไว้เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนเนี้ย ที่เห็นคนแก่หลายคนที่รู้จักอ่ะก็แบบลมหายใจจากไปเยอะแล้วแล้วก็บางเรื่องที่เราไม่ถนัดหรือว่าเราศึกษาไม่ได้มันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจบแล้วเรากลับมาทำงานตรงนี้ได้อ่ะมันก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนกับเรื่องราววัฒนธรรมของผู้ใหญ่และเราก็เป็นสื่อกลางที่ ให้เด็กๆชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมอาจจะเป็นการเข้าค่ายหรือเป็นกิจกรรมอื่นๆ เราก็ได้เข้ามาช่วยเนาะดูแลเด็กๆในชุมชนแล้วก็ดูแลบ้านของเราคือเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะชวนเด็กๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็เหมือนติดเครื่องมืออะไรบางอย่างให้เขาพร้อมที่จะเติบโตไปสู่โลก ในอนาคตอะที่เราก็ไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาด เหมือนทีมผู้ใหญ่เขาทำเรื่องบริษัทเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าตรงนี้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างเป็นองค์กรขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้ เด็กๆได้กลับมาทำงานที่บ้านแล้วก็มีองค์กรที่อยู่อย่างชัดเจนเนาะไม่เลื่อนลอยแบบที่เขาถามว่าทำงานอะไรก็ตอนนี้ก็ไม่สามารถตอบใครได้ว่าฉันทำงานอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าตรงนี้มันเป็นรูปเป็นร่าง แล้วอ่ะแล้วถ้ามีเด็กๆกลับมาทำงานจริงๆอ่ะกลุ่มข้าวเปลือกก็อาจจะทำงานได้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้น พี่ก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกภูมิใจนะที่เขาได้รู้เรื่องบ้านเราคือเด็กบางคนเด็กโคกสนุกเองอ่ะก็ไม่รู้จัก1 2 3 4เหมือนที่แบบเด็กๆรู้จักไม่รู้ว่าพวงมะโหดตัดยังไงทำว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นไม่รู้ว่าขนมเบื้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้ผ่านกิจกรรมแล้วเขาก็มีความรู้มีทักษะติดตัวเนาะเวลาที่คุณครูเรียกใช้งานหรือว่าเขาต้องการทำงานอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้จุดแหละ ว่าเขาจะต้องทำแบบไหน ก็ลงมือทำเลย มันไม่มีใครบอกว่าเราควรจะเริ่มจากจุดไหนเพราะว่าคือต่างบริบทการเริ่มอ่ะมันก็ต่างกันเนาะคือ บางคนอาจจะเริ่มจากพี่อ่ะโชคดีที่เริ่มจากครอบครัวที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วมันก็เหมือนเป็นทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเป็นเด็กที่อื่นแล้วเราอยากไปทำงานอ่ะเราก็ลงไปทำเลยเราก็ไปดูว่า ชุมชนนั้นอ่ะมีผู้ใหญ่คนไหนที่ทำงานด้านนี้อยู่หรือว่าคนไหนที่พอจะ support เราได้เราก็ลงไปคุยกับเขาเลยว่าเราอยากทำงานแบบนี้อยากทำงานด้านนี้เพราะว่า พี่รู้สึกว่าผู้ใหญ่อะเขาพร้อมที่จะ support เด็กๆตลอดเวลาแล้วเขาก็อยากให้เด็กๆอย่างเราแหละกลับมาทำงานที่บ้าน
เล่าสนุกพุธสนั่น